ดูไปโอดิโอกับสาวๆทุกคน ไปสวยมาก ไป เท่มากหุ่นดีมาก น่ารักมาก ชอบการแต่งตัว คือเปลี่ยนลุคเลยอะทุกคนชอบลุคนี้ของไปโอดิโอนะ ชอบลุคนี้ของน้องคือแบบ ดูดี ดูแบบ ไม่คิดว่าน้องจะกล้าใส่เสื้อแบบนี้ด้วยประเด็นอะดูการแต่งตัวก่อนค่ะ แบบ เท่มาก คือถ้าธนดลอยู่อย่างที่ผมบอกอะโดนแซวไปแล้วนะเนี่ยปลายเขินแน่ ไม่ยอมถอดเสื้อแขนยาวอะเอางี้ ถ้าอยู่กับธนดลน่ะ ไม่กล้าแต่งแบบนี้แน่นอนค่ะ เอาแค่แขนกุดยัง ไม่ค่อยอยากถอดเลยอะถ้าใส่แขนกุดมา ไปโอดิโอเพราะรู้ว่าธนดลจะแซวไง แต่นี่แบบ โอ้ปายแบบว่าเปลี่ยนลุคได้แบบชอบนะ ชอบมาก สวยอะ
นี้ก็จะแบบ feel in love นิดนึงนะคะ ถ้าใครกำลัง in love ก็ enjoy ไปกับพวกเราค่ะ ผ่านมาให้เห็นกันประจำนี่มันยังไงนะ ก็เหมือนเจอกันอีกแล้วทุกที
ไม่เคยได้พูดคุยกันเลยจริงๆกับคนนี้ แต่ทำไมในใจวันนี้ดูแปลกไป
เริ่มเพ้อเมื่อไม่เจอกันเป็นอย่างนั้น อยู่เรื่อยๆไป บอกกันทีได้ไหม ว่าอาการแบบนี้เป็นเธอจะเรียกว่ายังไง เมื่อเวลาหัวใจมันสั่นไหวในทุกทีที่ได้มองตาเธอทำให้โลกนี้มันหยุดไปช้าๆช่วยบอกมา มีอาการรักใช่ไหม
ไม่ค่อยได้คิดถึงใครๆ มากมายขนาดนั้น แต่เมื่อเธอทำให้ฉันรู้ว่า
ในวันที่เมฆดูมนมนล่องลอยอยู่บนฟ้าแค่มีตัวเธอเดินเข้ามาก็สุขใจ เริ่ม
น่ารักไหมไม่รู้แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหมดูแลแบบไม่พักเพราะหวังได้รักไม่ใช่ผลักไสได้เป็นแค่ only friend ไม่จำเป็นต้อง only friend ได้ควงแขนเวลาเธอเหงาก็โอเค ก็ไม่โดนเทแล้วหัวใจ Hey yeah. No matter where I'll be there, show you how much that I care. Keep my feelings deep inside, 'cause we're just friends.
คำต้องพูดที่ต้องพูดคือเราแค่เพื่อนคำต้องห้ามที่ต้องเงียบก็คือชอบเธอ เป็นได้แค่เป็นได้แต่บัตเตอร์แบร์อยู่ข้างอยู่คอย take care ก็ให้ไปแล้วทั้งใจ อยากบอกแต่ไม่อาจพูดไปได้แต่ฝันว่าจะรักกัน
น่ารักไหมไม่รู้แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหมดูแลแบบไม่พักเพราะว่าไม่รักไม่ใช่ผลักไสได้เป็นแค่ only friend ไม่จำเป็นต้อง only friend ได้ควงแขนเวลาเธอเหงาก็โอเค น่ารักไหมไม่รู้แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหมดูแลแบบไม่พักเพราะว่าไม่รักไม่ใช่ผลักไสได้เป็นแค่ only ไม่จำเป็นต้อง only friend ได้ควงแขนเวลาเธอเหงาก็โอเค ก็ไม่โดนเทแล้วหัวใจ Hey yeah Hey yeah.
มือหลุดเหรอ
ได้ควงแขนเวลาเธอเหงาก็โอเค ก็ไม่โดนเทแล้วหัวใจ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ยังไม่ได้ให้คิวเลย ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ทำไมถอดเร็ว
พี่หมีไม่ไหวแล้ว พี่หมีเปียกแล้วนี่
พี่หมีหายใจ
รู้สึก
ไหวไหมคะพี่หมี
พี่หมี
ใส่ก้นอีกทีได้ไหมใส่ก้นอีกที ใส่ก้น
น่ารักไหมไม่รู้แต่รอให้รักดูนะรู้ไหมดูแลแบบไม่พักเพราะว่าที่รักไม่
ใสเป็นแค่ only friend
เออเออ
เขาบอกว่าปลาเนี่ยไม่ยากสุดนะ เพราะว่าปลาอยู่ในตัวหมี อีหมีนี่ กว่าที่จะทำให้มันรู้สึกว่าเราต้องใส่ก้นเนี่ยมันใช้ก้นเยอะมาก
ใช้ energy เยอะมาก
มันใช้พลังเยอะมาก
ใช่ครับแต่ก็โดยรวมโอเคครับ
น่ารัก
ไม่ตกบันไดก็โอเคแล้ว
น่ารักพี่ปายซ้อมนานมาก
ใช่ค่ะ
ไอ้ท่าเนี้ย
ตั้งใจมากเพื่อโชว์นี้เลยนะคะ
นี่
ซ้อมใส่เอวนานไหมครับนี่ ซ้อมใส่เอวนานไหม
นานมากกว่าที่เราจะใส่เอวที่มันตรงจังหวะเพื่อนๆได้
โอ้
มันเป็นอะไรที่มันรู้สึกยากมากกว่าเพื่อนครับ การที่แบบจิ้มแบบนี้จิ้มจิ้มขาต้องลอยมา โอ้โทษโทษโทษ
ขาลอยจริง ๆ ค่ะ
โอเคอ่ะครับทุก